ครับสวัสดีครับวันนี้ พามาชมสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ตามมาดูนะครับว่าเป็นสมุนไพรอะไร ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พามาชม สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ สมุนไพรพื้นบ้าน นี่นะครับคือนะครับ ต้นย่านางนะครับ ต้นย่านาง เป็นพืชปรุงอาหารได้อย่างดีนะครับ ประกอบอาหารนะครับอร่อยอร่อยนะครับสำหรับ ต้นย่านางนะครับ และก็เป็นสมุนไพร ชั้นเยี่ยมนะครับเป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยม สำหรับต้นย่านางนะครับ ก็พามาชมครับ ว่ามีสรรพคุณอะไร สำหรับประกอบอาหารแล้วนะครับก็ยังเป็นสมุนไพรอีกหนึ่งชนิด ที่สามารถนะครับ ช่วยนะครับยับยั้ง เซลล์มะเร็งนะครับ ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ได้ นะครับ บาง ชนิดนะครับ และเป็น สมุนไพรที่สามารถ ถอนพิษนะครับ ถอนพิษ ออก นะครับถอนพิษออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดีครับ ใบยะนางนะครับ สามารถถอนพิษ ร้อนนะครับ ออกจากร่างกาย เป็น สมุนไพร เป็นสมุนไพร ได้อย่างดีครับสำหรับถอนพิษ ร้อนนะครับขับพิษไข้ ถอนพิษร้อนขับพิษไข้ได้ทุกอย่างนะครับ สารพัดพิษที่จะ อยู่ในร่างกายก็สามารถที่จะขับ ถอนออกมาได้นะครับสำหรับ สมุนไพรใบย่านางนะครับ ก็ จะใช้วิธีคั้นนะครับคั้นเอาน้ำนะครับกรองคั้นเอาน้ำแล้วก็กรองนะครับ กรองเอาน้ำมาดื่มนะครับ หรือ กรองเอาน้ำมาดื่มนะครับ เพื่อ กำจัดสารพิษขับสารพิษ นะครับ ถอนพิษไข้นะครับ สรรพคุณก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ก็จะนำมาบอกกล่าวเล่า ไว้เพียงแค่ นี้ก่อนนะครับ สรรพคุณก็คือถอนพิษ ขับพิษไข้นะครับ สำหรับใบยะนางใช้ปรุงอาหารนะครับ ใช้ปรุงอาหาร ต่างๆได้ครับ คั้นเอาน้ำแล้วก็กรองนะครับกรอง ครับ เป็น คลอโรฟิลนะครับเป็นคลอโรฟิลนะครับ สามารถ ให้ร่างกายนี้ชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มชื้น มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังนะครับ สามารถบำรุงปอดบำรุงไตนะครับบำรุงตับนะครับ ทำให้ไตทำงานดีปอดทำงานดีตับทำงานดีนะครับ สำหรับสรรพคุณของใบยะนางนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายครับ บอกต่อๆกันไปนะครับสำหรับสรรพคุณของใบยะนางครับ สามารถถอนพิษ ร้อน กำจัดพิษไข้นะครับออกจากร่างกายนะครับ บำรุงตับบำรุงไตนะครับบำรุงปอดนะครับ ทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับ มีกำลังวังชาครับ สำหรับ สรรพคุณของใบยะนางครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ